ไอ้อ้วนของแม่ คะเราจะไปไหนกันล่ะคะ นี่คุณแม่จัดเตรียมของนะลูก เราจะไปเที่ยว นะคะ เราจะไปพักค้างคืนนะคะ ที่ไหนคะคุณแม่ อ่า คุณแม่ยังไม่บอกว่าที่ไหน นะคะลูก เดี๋ยวให้ แฟนคลับอ้วนนะคะ แล้วก็สุดสวยตามด้วยนะคะ ว่าอ้วนกับสุดสวย จะไปพักค้างคืนที่ไหน เป็นครั้งแรกในชีวิตของอ้วนเลยนะครับ ของสุดสวยด้วยค่ะแม่ แม่นี่อะไรล่ะคะ อือหือปอกปากลูก ของพี่บ่าวอะค่ะ ของพี่อ้วน เพราะว่าพี่อ้วนอะ เผื่อไปดุใครไงลูก นะคะ เราต้องกันเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วหนูเอาตุ๊กตาตัวไหนไปบ้างคะลูกนี่ accessory ของสุดสวยนะคะ accessory ของสุดสวย ของมีของผมไหม มีครับ นี่เอาไว้ นี่เป็นเอาไว้ใส่นะลูก นี่นี่แบบนี้ลูก นี่ อ้วนครับ อ้วน อ้วน ดู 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 นี่เวลาหนู หนูนั่งในรถไงลูก อ้วนหนา ชุบนี่อย่างเงี้ย อ้วนจะได้รู้สึกว่า นอนในรถน่ะ เออ จะได้สบาย เฮ้ย เหมือนมนุษย์หรือเปล่า แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก อันนี้ให้สุดสวยดีไหมอ่า สุดสวย หนูดูก่อน <laughs> สุดสวยไม่เอา ผมเอาสอง แม่ก็ตลกจริงเนี่ย นี่ก็เสื้อนะคะ เอาไว้ให้อ้วนใส่ตอน ตอนกลางคืน นี่ก็เป็น accessory มีลูกสาว อ้วนครับ อ้วน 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 อ้วนมานี่แม่เอาออกให้ อ้วน <laughs> อ้วนจะไปพร้อมนั้นเลยเหรอ เราจะเดินทางนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ นี่ นี่ถ่ายไว้ตอนกลางคืน เดี๋ยวจะเดินทางวันที่สิบเจ็ดนะคะ ฮะ นี่ไง เมียดูอาหารสิคะ มีอาหารของสุดสวยนะคะ แล้วคุณแม่ก็ซื้อปลอกนี้ให้ใหม่ ให้กับอ้วนใหม่ที่แบบแข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าป้องกันหลายชั้น มีขนมสนใจขนมไหมคะ นี่ก็มีปลานิล ปลานิลมาตรฐานส่งยุโรปนะคะ ให้กับสุดสวย เพราะสุดสวยจะแพ้ แพ้พวกเนื้อไก่ นี่เนื้อไก่ที่แกะแล้วของอ้วน ใส่กล่อง จะกินง่ายกว่า และมีตุ๊กตา ตุ๊กตาสีชมพู อ้วนสนใจไหมคะ อ้วนสนใจไหมคะ เอาไป ไม่เอาค่ะแม่ แม่ครับ แม่ว่าเราจะรอดไหมครับ ที่เราจะไปเที่ยวเนี่ย แม่ก็ว่าอย่างนั้นนะลูก เราต้องลองดูนะลูกนะ แล้วเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ที่อ้วนอ่ะ และสุดสวยจะได้นอนกับคุณแม่ ไม่เคยนอนด้วยกันนะ <laughs> ไม่เคยนะคะ เป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นโรงแรมที่ สุนัข พักได้นะคะ เป็น เป็นโรงแรมที่ดีและสวยมากๆนะคะ วิวสวย ดูดี มาก ต้องติดตามนะคะต้องติดตาม แม่ยังตื่นเต้นเลยนี่ปลอกนะคะที่จะไปใส่เผื่อเวลาอ้วนเขาดุนะคะ จริงเหรอครับแม่อ้วนไม่ดุขนาดนั้นหรอกแม่ดูสิใส่ปลอกอันนี้ให้อ้วนอ้วนยังยอมเลยแม่ สุดสวยทำอะไรเหรอคะ แม่คะ อ้วนเธอใส่อะไรนั่นน่ะแม่เขาบอกว่าเอาไว้ใส่แบบให้คอมันไม่เคล็ดนะลูกอืม อ้วนแล้วก็งงแม่จริงๆ สุดสวยไม่เอาด้วยหรอกสุดสวยอยากลองไหมคะสักนิดนะคะลูกสุดสวยปิ้งนิ้วนิ้วสุดสวยไหม <laughs> คุณแม่อย่าแกล้งสุดสวยมันดีนะคะลูก ก็ลองดูเวลานอน เวลานอน บนรถน่ะมันเดินทางไกลอ่ะ ฮะสุดสวยก็จะอาจจะโอเคก็ได้นะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเอาตุ๊กตานี้ไปไง นี่ไงเอาวางไว้ตรงนั้นน่ะลูกก็นอนได้ หืม เอาคอวางแล้วจะไม่เมื่อยคอไงคะลูกจริงเหรอคะแม่จริงๆนะ จริงค่ะลูก ไปเที่ยวนะคะค้างคืนไปแค่หนึ่งคืนพอนะคะถ้า ลูกแฮปปี้นะเราไปกันที่อื่นต่ออีกนะคะลูกนะลองดูนะคะลูกเป็นครั้งแรกของทั้งแม่และทั้งคุณลูก ติดตามหนูด้วยนะคะ ว่าหนูนะจะออกมาแบบไหนหนูเคยนอนแต่ในกรง หนูจำไม่ได้แล้วหนูไม่เคยนอนกับคุณแม่เลยนะ ไม่เคยค่ะ นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตอ้วนไปไหนล่ะ โอ้โห อ้วนเงียบและเรียบร้อยมาก แม่ใส่อะไรให้อ้วน กลายเป็นอ้วนนี่แบบ สงบเสงี่ยมเจียมตัวในทันที ด้วยอันนี้ที่อยู่ในคอ แม่ครับเอาออกให้อ้วนเถอะ อ้วนกลายเป็นตัวตลกไปแล้ว อ้วนน่ะหล่อนะแม่ แม่ครับอ้วนอายนะโอ้ยแม่ทำอย่างนี้กับอ้วนได้ยังไงอะ เห็นไหมลูกมันสบายไหมลูกไม่เลยครับแม่คิดไปเองแม่น่ะ เดี๋ยวความเป็นมนุษย์มาเปรียบ คุณแม่ครับ มันใช่ที่ไหนนี่ทำแบบนี้กับผมเนี่ย เอาแม่ก็อยากลองดู <laughs> ว่าอ้วนใส่แล้วเอาสุดสวยอ้วนเป็นยังไงอ้วนต้องนอนอย่างนี้อ่ะเอาลงอย่างนี้ดีกว่าอ่ะนอนดิไหนลองนอนสิคะอ่ะนอนเร็วไหนนอนดูสิแม่แม่ช่วยอ้วนด้วย อ้วนก็น่ารักนะคะอ้วนเขาเชื่อใจแม่ไม่ว่าแม่จะทำอะไร เขาก็แบบไว้ใจค่ะไว้ใจแล้วเชื่อใจ อ่ะอ้วนแม่ให้ตุ๊กตาว่ายแม่ เอาออกเถอะ ก็มีผ้าห่ม นะคะแล้วเราจะไปลองกล้องตัวใหม่ด้วยนะคะของ Canon นะคะ กล้องตัวใหม่แล้วก็ไมค์ใหม่ด้วยนะคะใช้กล้องก็ต้องใช้ไมค์ของกล้อง จริงเหรอครับแม่อ๋อนี่ผมดมแล้วอันนี้มันใหม่นะคะแม่ของผมเหรอใช่ครับอันนี้สีชมพูให้น้องดีกว่าลูกนะ อ้วนอ้วนมาเอารางวัลเร็วอ้วนแบบอ้วนอ้วนครับ อ้วน อ้วนครับมาแม่เอาออกให้ อ้วนครับ นี่ของสุดสวย สุดสวยแล้วก็นี่ถุงไว้ใส่บอม ตุ๊กตาของสุดสวยกับอ้วน อ้วนครับ อ้วนครับแม่ออกให้ครับ อ้วนมาเร็วมาเร็วมามัมมัมมัมไหมคะ อ้วนครับสุดสวยมาแล้วค่ะแม่ครับพูดมัมมัมมัมหนูมาเลยอ้วนก็มาแล้วครับอ่ะอ้วนอ้วนอ้วนมัมมัมไหมอ้วนอ้วนอ้วนคะ อ้วนคะ อ้วนครับนี่ของอ้วนค่ะลูกไม่ใช่ของสุดสวยของอ้วนค่ะลูกของสุดสวยเป็นปลานิลลูกอ้วนคะอ้วนครับเอ้ยเอ้ยได้รางวัลผมชอบขอบคุณครับแม่ ของสุดสวยแล้วค่ะแม่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะสุดสวยเอาแม่คะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะสุดสวยนะ รอแป๊บหนึ่ง อันนั้นนะอุ้ยปลานิลปลานิลส่งออกยุโรปเลยนะลูก โอ้ยจักเก๋อแม่อย่าดึงไว้สิ โอ้ยอย่า ไว้หยงไปแล้วโอ้ยมันอร่อยจริงๆเลยเนี่ย โอ้ยมันหอมแม่ หอมกลิ่นปลามากเลย อ้วนอยากไหมอ้วนอยากไหมอันนี้ของน้องลูกเอาไว้นะของอ้วนเก็บกินของอ้วนดีกว่า นะมาเอาของอ้วนมา ไม่ให้เพราะว่าอ้วนนี่แบบเป็นพรีเซนเตอร์แบบใส่ปลอกคอเนี่ย <laughs> ใส่ไอ้หมอนที่ <laughs> แต่น่ารักมากเลยแม่นี่ถูกใจแม่แม่ก็ แม่แกล้งอ้วนนะ โอ้อร่อยจริงๆเลยครับแม่ โอ้ยอร่อยมากเลยแม่ ใช่มันอบแห้งมากเลยอะค่ะมีหลายแบบนะแบบแห้งกับแบบแบบเนี่ยค่ะตัวนี้จะแบบแบบ อ่าไม่ได้แห้งมากนะคะ แต่อ้วนชอบของโปรดเลยนะ ของโปรดเลยหนูคนนู้นไปกินตรงนู้นคนนี้กินตรงนี้แม่หมดแล้วโอ้โหแม่นึกว่ามันหายวับนู่นแน่ใจหรือว่ากิน กินหรือกินหรือมันหายวับอะ ฮะกลืนเลยหรือเปล่าเนี่ยไหนขอดูสิ แม่เอาอีกเอาอีกค่ะแม่ โอ้โหชอบมากอ้วนอ้วนเขาจะชอบมากๆเลย ชอบมากๆจุดจุดจุดถอยหลังไปถอยหลังไป เดี๋ยวฟึบฟึบฟึบอืม แต่แต่เวลากินอ้วนจะสุภาพมากนะคะอ้วนจะค่อยๆกลัวถูกมือคุณแม่ โอ้ย วันนี้ชอบมากเลยนะคะ เป็นของโปรดเลยกินไม่ต้องห่วงเลยนะคะไม่มีเกลื่อน ไม่มีเหลือ ไม่เหลือเศษด้วยจมูกผมดีครับ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายติดตามผมด้วยนะคะว่าผมจะไปเที่ยวไหนนะครับคืนนี้เรามาดูกันนะครับว่าผม จะไปโผล่ที่จังหวัดไหนนะครับ บ๊ายบาย